แล้วก็หนึ่งหนูก็ว่าเข้าใจนะว่าพี่เขาขับช้าเพราะอะไรอ่ะอาจจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในรถแล้วนั้นหนูเข้าใจเพราะว่าเป็นรถโรงพยาบาลแต่พี่พูดพี่พี่พูดไม่ดีแต่รับโทรศัพท์แล้วอันนั้นไม่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายถามมันเอง แต่พี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทางอันนั้นเขาไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่ แล้วพี่ไปแวะเอาไว้ทอดอันนี้หนูยังไม่เข้าใจใหญ่เลยค่ะ
มาใกล้ๆผม
พี่แวะทำอะไรร้านกล้วยทอด
แล้วพี่ดูต้นไม้ทำไม
พี่แวะทำอะไรร้านกล้วยทอดคะ พี่ซื้อทำไม
ผมแวะไหม ต้นไม้ต้นไม้ผมผมหยุดรถดูตั้งใจดูไหม
มันใช่เวลาเอาง่ายๆเลยดีกว่า เวลารับผู้ป่วยพี่จะต้องพาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลพี่ไม่มีสิทธิ์แวะที่ไหนทั้งนั้น ไม่ควรจอด แล้วพี่จอดทำไมตอนแรกหนูคิดว่ารถถนนไม่ดีแต่สรุปน้องบอกเปล่าพี่เขาแวะเอากล้วยทอด มันใช่เวลาที่พี่จะแวะกินกล้วยทอดกันหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คนไข้ถึงโรงพยาบาล
ใช่ใจค่ะแต่ถ้าเกิดขนาดนั้นพ่อหนูเป็นอะไรขึ้นมา พี่รับผิดชอบเอาพ่อหนูกลับคืนได้ไหมทั้งทั้งที่พี่ซักประวัติที่บ้านพี่ผู้หญิงถามว่าคะแนนเต็มร้อยคุณตาให้เท่าไหร่คุณตาบอกว่าแค่แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมพี่ถึงไม่รีบอ่ะพี่กินกล้วยทอดทำไม ตั้งแต่พี่เกิดมาอายุป่านนี้พี่ไม่เคยกินกล้วยทอดเหรอคะ
ไม่ต้องเสียงดังเบาๆเบาๆ
หนูไม่เข้าใจหนูอยากให้คนอื่นได้ยินไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรลูก
พี่พูดไม่ดีตั้งแต่ในโทรศัพท์แล้วอันนั้นไม่เป็นไรไม่มีหลักฐาน แต่ในรถโรงพยาบาลพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่ทำแบบนี้กับพ่อหนูได้ยังไงหรือว่ามันไม่ใช่พ่อของพี่คะ การเป็นการรักษาเนี่ยไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นพี่ไม่มีสิทธิ์แวะข้ามทาง ถึงแม้ว่ารถพี่จะเป็นอะไรพี่ก็ต้องหารถมาไถ่เพื่อเปลี่ยนรถไป จริงไหม แต่พี่แวะกินกล้วยทอด ต้นไม้อาจจะแค่ชะลอแต่มันใช่อารมณ์ที่จะชะลอไหม ฮะมันใช่อารมณ์ที่จะชะลอไหมแล้วกล้วยทอดมันสมควรจะกินตอนนั้นไหมพี่จะบอกหนูดิหนูเป็นคนพูดเองว่าเดี๋ยวหนูจะตามไปพี่โทรมาสั่งหนูดิ เฮ้ยบอกให้ญาติน้องซื้อกล้วยทอดไปพี่หน่อยได้ไหมร้านยี่อ้ว ไม่เป็นไรเลย หนูซื้อให้ได้ แต่พี่ไม่สมควรจะเอาพ่อหนูแหวะ
ครับขอโทษครับขอโทษ
มันเกินไป
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ตกลงเราผิดใช่ไหม
ตกลงญาติ